สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาขายของมือสองนะคะอืมเราก็จะมีอยู่อันนี้มีตุ๊กตานี้นะคะ ก็น่ารักนะคะ เราไม่ค่อยได้ใช้มัน เราแทบจะไม่ได้ใช้มันเลยนะคะ นี่ยังใหม่ยังไม่ยังไม่มีสนิมเกาะอะไรเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใหม่นะคะ ก็โอเค นี้เราขายประมาณ อันนี้เราขายประมาณ ห้าบาทนะคะ นี่นะคะห้าบาท อันนี้เราขายประมาณสิบบาทนะคะ อันนี้คนที่มีแท็บเล็ตนะคะนี่ค่ะ เราขายประมาณสามสิบบาทนะคะ ใส่ได้ทุกยี่ห้อนะคะ แท็บเล็ตยกเว้นซัมซุงนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นที่แบบสามมิตินะคะยี่สิบบาทนี่นะคะ อันนี้มือหนึ่งนะคะ อันนี้มือสอง อันนี้ไม่เปื้อนอะไรเลยค่ะเนี่ยค่ะ ไม่เปื้อนอะไรเลยนะคะ ก็ในไลน์นะคะ ถ้าเกิดว่าจะซื้อนะคะ ก็สั่งซื้อได้ที่ในไลน์นะคะ เราจะส่งไปให้นะคะ รวมค่าส่งอีกยี่สิบบาทนะคะอ่าถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ไลน์เราก็ถามใต้ภาพนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จากกันไปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเสื้อผ้ามีรองเท้าอะไรมาขายนะคะ บ๊ายบายค่ะ